สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ St. Andrews Harbour นะคะ และขณะนี้นะคะเรากำลังเดินอยู่บน Main Pier นะคะ หรือว่าท่าเรือหลักของที่ St. Andrew นั่นเองนะคะ ท่าเรือนี้นะคะมีความยาวประมาณ 268 เมตรนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเรานะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่บน Harbor นะคะ แล้วลมแรงมาก คือลมแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะ อากาศดีมาก นี่นะคะข้างหลังเราเป็น ทะเล จะบอกว่าแล้วตอนนี้นะคะ เรายืนอยู่ตรงสุดทางของท่าเรือแล้วนะคะ แล้วข้างบนนะคะขึ้นได้ด้วย คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
Ooh, I'd be nothing without you. Ooh, there'd be no song without you, without you.
ทุกคนคะและที่เรากำลังจะมาตอนนี้นะคะ เป็นทุ่ง Hi Hi
You on YouTube?
Yeah.
What is your channel called?
My channel is Chaochill Chaochill and channel.
Okay. Yeah.
Yeah. <laughs> Thank you. Good to see you. Have a great year. และเราก็ กำลังจะลงไปที่ชายหาดนะคะทุกคน คนที่นี่น่ารักมากมากมากบรรยากาศก็ดีมาก ทุกคนจะบอกว่าเมื่อวานอะเรามา survey ที่นี่เว้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก มีคนพาหมามาว่ายน้ำ แล้วหมาก็เยอะมาก เยอะ เยอะมากแบบ หลากหลายสายพันธุ์มากๆ
There'd be no song without you, without you. When I got into a fight and you stood right up for me. You saved me, you saved me.
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู Cathedral ของ St. Andrew โบสถ์เนี้ยถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุค 1,100 เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้เราไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูปราสาท <sighs> โบสถ์วิหาร whatever ของ St. Andrew นะคะ ที่มีอายุมากกว่า 800 ปี 800 ปี <laughs> หนาวมาก ฉันเออเหลอไปหมดแล้ว ทุกคนเราจะบอกว่าเราชอบวิวที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้มากมากมากๆ เพราะว่ามันสวยมากเหมือนอยู่ในนิยายเลยอะพูดอาจจะไม่เห็นภาพ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูดีกว่า แต่เชื่อเถอะ เห็นในคลิปก็สวยไม่เท่าเห็นกับตาของตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนมาเห็นมุมนี้มาก คือเราชอบมุมนี้มาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ ทุกคนคะ และนี่ก็คือโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์ค่ะ มีความสูงถึง 113 เมตรเลยนะคะ สูงมาก หอสูงๆที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ มีชื่อว่าเซนต์รูค่ะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะ เราก็เลยได้แต่ยืนมองจากข้างนอกค่ะ
I'd be nothing without you.
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันค่ะ เดินริมทะเล มันเป็นแบบชายฝั่งเล็กๆที่ติดอยู่กับโขดหินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนคะ สถานที่สวยๆที่เรากำลังจะเห็นต่อไปนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าเศร้ามากมาย เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ จอร์จ ริชาร์ดนะคะ เป็นนักเทศน์นิกายโปรเตสแตนต์ที่ถูกทรยศโดยพระราชาของคาทอลิก โดยเขาถูกจับขังไว้ในหอคอยทะเล และถูกประณามจากการนอกรีต และสุดท้ายเขาก็ถูกเผาจนเสียชีวิตในวันที่ 1 มีนาค่ะ และเมื่อเพื่อนของเขารับรู้นะคะ พวกเขาก็ได้วางแผนเข้าไปลอบสังหารพระราชาคณะของคาทอลิก และได้เกิดการรวบรวมโบสถ์ของโปรเตสแตนต์ครั้งแรกในสกอตแลนด์ค่ะ